ในคลิปนี้เราก็จะมาสรุปบทที่สี่ให้ฟังนะคะว่ามองภาพรวมแล้วบทที่สี่ของเรานั้นมีเรื่องอะไรบ้างที่สำคัญที่เราควรจะกลับไปทบทวนนะคะ ซึ่งบทที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องซึ่งลักษณะสำคัญของตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องก็คือตัวแปรสุ่มที่เป็นค่าใดๆก็ได้บนเส้นจำนวนจริงนะคะเพราะฉะนั้นสามารถจะเป็นทศนิยมได้นั่นเองนะคะซึ่งก็จะมีตัวแปรสุ่มที่สำคัญที่เราเรียนกันไปนะคะก็มีการแจกแจงแบบเอกรูปนะคะการแจกแจงแบบปกติการแจกแจงแบบ T การแจกแจง ไคสแควร์ แล้วก็การแจกแจงแบบ F ค่ะ โดยการแจกแจงแบบเอกรูปนี้ก็จะมีลักษณะสำคัญเหมือนการแจกแจงเอกรูปแบบไม่ต่อเนื่องเลยก็คือทุกตัวมีความน่าจะเป็นเท่ากันหมดแต่ข้อนี้นะคะตัวแปร x ของเราจะเป็นตัวแปรที่เป็นค่าใดๆก็ได้บนเส้นจำนวนจริงนะคะต่อเนื่องกันไปค่ะ อ่ะตัวต่อมานะคะก็คือการแจกแจงปกตินะคะกับการแจกแจงปกติมาตรฐานที่เราเรียกว่าตัว Z นั่นเองนะคะแล้วก็การแจกแจงแบบ T ซึ่งการแจกแจงแบบ T กับการแจกแจงปกติเนี่ยจะมีลักษณะที่สำคัญเหมือนกันก็คือการแจกแจงที่มีกราฟเป็นลักษณะสมมาตรนะคะมีจุดสมมาตรอยู่ตรงกลางก็คือค่าศูนย์นะคะทั้งการแจกแจงแบบ Z แล้วก็การแจกแจงแบบ T เพราะฉะนั้นในตาราง Z กับ T เนี่ยนะคะเราก็เลยจะให้ค่ามาฝั่งเดียวคือฝั่งด้านขวามือตรงนี้นะคะให้ฝั่งเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นค่า Z หรือ T ที่เปิดได้จากตารางจึงเป็นค่าบวก เมื่อเราอยากจะหาด้าน ซ้ายมือนะคะซึ่งเป็นค่าลบตัวนี้นะคะเราก็จะต้องใช้คุณสมบัติของความสมมาตรนะคะมาหา เนาะเพราะฉะนั้นตารางของเราที่เราจะช่วยในการเปิดค่าโดยไม่ต้องทำการอินทิเกรตเนี่ยก็จะได้เฉพาะค่าลบเท่านั้นนะคะส่วนการแจกแจงแบบ ไคสแควร์ และ Z นั้นนะคะก็จะมีลักษณะการแจกแจงเป็นแบบเบ้ขวานะคะแบบนี้เบ้ขวาทั้งสองตัวแล้วก็ ค่าค่าของทั้ง ไคสแควร์ และ Z นั้นจะมีค่าต่ำสุดนะคะเป็นศูนย์อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็สูงสุดเป็นอะไรก็ได้ infinity เพราะฉะนั้นการแจกแจงทั้ง ไคสแควร์ และ Z นั้นจะมีค่าเป็นบวกเท่านั้นนะคะไม่มีโอกาสเป็นลบเด็ดขาดนะคะทีนี้มาดูสัญลักษณ์ที่ใช้นิดหนึ่งนะคะสัญลักษณ์ที่ใช้ของทุกตัวเนี่ยจะมีสัญลักษณ์เหมือนเหมือนกันก็คือตัวที่ห้อยตรงนี้นะคะตัวที่ห้อยอัลฟาครูสมมุติให้เป็นสัญลักษณ์อัลฟานะคะหรือตัวนี้ให้ความน่าจะเป็นเป็นอัลฟา ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะทุกตัวเลยตัวที่ห้อยนั้นจะเป็นพื้นที่ฝั่งขวามือทั้งหมด นะคะไม่ว่าจะเป็นการแจกแจงแบบ T แบบ Z แบบ ไคสแควร์ นะคะแล้วก็แบบ F นะคะความน่าจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ก็คือพื้นที่ตรงนี้ใต้โค้งตรงนี้นะคะ ศูน จุดศูนย์สองห้า ทั้งหมดเลย นะคะ ทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขนะคะที่ห้อยอยู่กับ แซด ที chi square F เนี่ยก็คือความน่าจะเป็นด้านขวามือนั่นเองนะคะหรือที่เรียกว่าความน่าจะเป็นที่ x มากกว่าสมมุติเป็น z นะคะจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นั่นเองนะคะส่วนการแจกแจงแบบ T นั้นก็จะมีตัวเพิ่มเติมมาก็คือค่า degree of freedom ก็จะเหมือนการแจกแจงแบบ chi square นะคะมี degree of freedom เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวส่วนการแจกแจงแบบ F นั้นจะมีลักษณะพิเศษกว่าก็คือจะมี degree of freedom สองตัวนั่นเองนะคะอ่ะซึ่งการแจกแจงหลักๆนะคะทั้งสี่ตัวหลังเนี่ยนะคะเราจะมีตารางสถิติช่วยในการเปิดตารางนะคะ อ่ะลองมาดูนะคะอันแรกก่อนการแจกแจงแบบปกติหรือ normal distribution นะคะสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งที่จะเขียนได้ว่า x ของเราเนี่ยมีการแจกแจงปกติก็เขียนแบบนี้นะคะอ่านได้ว่า x นะคะมีการแจกแจงแบบ normal นะคะด้วยค่าเฉลี่ยมิวความแปรปรวน sigma square เช่นถ้าเราเขียนว่า x นะคะแบบนี้นะคะ อ่ะแปลว่าอะไรคะก็แปลว่า x ตัวนี้นะคะมีการแจกแจงแบบปกตินะคะมีค่าเฉลี่ยห้าและมีความแปรปรวนสามสิบหกนั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเราใช้การแจกแจงปกติตัวนี้เราอยากหาความน่าจะเป็นเราต้องทำการ integrate นะคะซึ่งในคอร์สของเรายังเป็นสถิติพื้นฐานนะเราก็จะมีตารางช่วยในการหาความน่าจะเป็นนะคะแต่เราจะต้องปรับค่า x ของเราเนี่ยนะคะให้เป็นการแจกแจงแบบปกติมาตรฐาน z ซะก่อนนะคะเพราะฉะนั้นจาก x ที่เรามีข้างบนนี้นะคะเราก็จะเอามาลบด้วยค่าเฉลี่ยของมันหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของมันก็จะกลายเป็นค่า z จากนั้นเราก็จะเอาค่า z ตัวนี้ไปเปิดตารางได้ซึ่งค่า z ตัวนี้นะคะจะมีคุณสมบัติก็คือเป็นการแจกแจงปกติเหมือนกันแต่จะมีค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์และความแปรปรวนเป็นหนึ่งเสมอนั่นทำให้รูปกราฟของ z นะคะถ้าจำได้จะมีลักษณะกราฟเดียวกันเลยก็คือตรงกลาง มีค่าเป็นศูนย์เสมอเพราะคือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะคะอย่างในข้อนี้นะคะเช่นถ้าเราอยากจะเปลี่ยน x ของเรานะคะให้กลายเป็น z เราก็ต้องเอา x ลบ mu ก็คือห้าหารด้วยซิกมาก็คือหกนั่นเองนะคะมาจากการถอด square root ความแปรปรวนตรงนี้นะคะนอกจากการแจกแจงปกติมาตรฐานเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการหาความน่าจะเป็นของข้อมูลที่มีการแจกแจงปกติแล้วยังสามารถเอาการแจกแจงปกติมาตรฐานมาช่วยในการหาค่าการแจกแจงแบบทวินามได้ด้วยนะคะถ้าจำได้ในบทที่สามที่ครูเคยเล่าไปนะคะว่าทวินามนั้นมันมีสามกรณีที่ทำได้คือถ้า n ของเรานะคะน้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบห้าคุณทำทวินามได้เลยปกติแต่ถ้า n นะคะมีค่ามากกว่ายี่สิบห้าเป็นต้นไปให้คุณตรวจสอบว่า n คูณ p นะคะมีค่าน้อยกว่าห้าใช้ปัวซองนะคะซึ่งครูอธิบายในบทที่สามไปแล้วนะคะแต่ถ้า n คูณ p มันมากกว่ายี่สิ สิบห้า p เข้าใกล้ ศูนย์จุดห้า นะคะ หรือเช็คให้แน่ใจก็คือให้ดู n คูณ p เพราะว่า p เข้าใกล้ ศูนย์จุดห้า บางทีดูยากนะคะ เราก็ดูที่ n คูณ p ถ้า n คูณ p นะคะ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้า ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถใช้การแจกแจงปกติมาตรฐานมาประมาณการแจกแจงแบบทวินามได้ เพราะฉะนั้นเวลาเจอโจทย์ที่เป็นทวินาม รู้ได้ยังไงเป็นทวินาม มี n มี p นะคะ เป็นโจทย์ที่เป็นทวินามปุ๊บเช็คสามตัวนี้ก่อนเลยนะคะ เช็ค n แล้วก็เช็ค p แล้วก็เช็ค n คูณ p นะคะ จากนั้นถ้าเราตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าเราจะใช้การแจกแจงแบบปกติมาตรฐานมาประมาณการแจกแจงแบบทวินามนั้น สิ่งที่เราต้องทำมันแรกเลยก็คือเราต้องปรับค่า x นะคะให้เป็นตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องซะก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนค่า x ให้เป็นค่า z ค่ะ ทีนี้เรามาดูต่อที่บอกว่าปรับค่านะคะ ปรับค่าให้เป็นต่อเนื่องนะคะ ตัวนี้ที่บอกว่าปรับ x ให้ต่อเนื่อง ปรับ x ให้ต่อเนื่องแปลว่าอะไรนะคะ เพราะว่าตัวแปรสุ่มทวินามเนี่ย x นะคะ มันเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมคะ จนถึง n นะคะ เป็นตัวแปรที่เป็นค่าจำนวนเต็มเท่านั้น อย่างเช่น ถ้าครูอยากหา x นะคะ ที่เท่ากับสี่ อันนี้คือทวินามนะคะ มันไม่ต่อเนื่อง ซึ่ง x เท่ากับสี่นะ ถ้าเป็นการแจกแจงแบบต่อเนื่องหาค่าไม่ได้นะคะ มีค่าเป็นศูนย์ เพราะว่า x เท่ากับสี่ แปลว่าคุณต้อง integrate ตั้งแต่ สี่ ถึง สี่ ซึ่ง integrate ตั้งแต่ สี่ ถึง สี่ ก็คือจุดจุดเดิมก็มีความน่าจะเป็นเป็นศูนย์แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาปรับตัวนี้ให้เป็นแบบช่วง ก็คือปรับจาก ไม่ต่อเนื่องนะ ให้เป็นการแจกแจงแบบต่อเนื่องซะก่อน วิธีการทำนะคะ ตัวที่เป็นจุดสีน้ำเงินเนี่ยก็คือค่าที่เราอยากได้ เพราะฉะนั้นปรับให้เป็นต่อเนื่องเราก็ต้องปรับให้มันครอบคลุมค่าที่เราอยากได้ นะคะ เราก็จะปรับออกมาครึ่งค่านะคะ ทั้งด้านน้อยแล้วก็ด้านมากให้มันครอบคลุมค่าของเราเนี่ยแหละค่ะ เช่นถ้าเราอยากหาความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับสี่ เราก็ต้องปรับครอบสี่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เลข สามจุดห้า จนถึง สี่จุดห้า เพราะฉะนั้นตัว x ตัวใหม่ที่เราปรับได้ก็จะกลายเป็น x มีค่าตั้งแต่ สามจุดห้า จนถึง สี่จุดห้า นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราอยากหาความน่าจะเป็นที่ x มากกว่าหรือเท่ากับสี่นะคะ คือตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับสี่ คือเอาตั้งแต่สี่เป็นต้นไปตัวนี้เราก็ต้องปรับสีส้มนะคะให้ครอบคลุมนะคะ ตัวสีน้ำเงินก็คือค่า x ตัวที่เราอยากจะได้นะคะ ตัวส่วนตัวที่เป็นสีส้มคือตัวที่เราปรับค่าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครอบคลุม x ของเราก็ต้องมาจบที่ตรงนี้นะคะ ก็คือ สามจุดห้า แล้วก็ลากไปด้านขวามือก็คือจากความน่าจะเป็นที่ x มากกว่าหรือเท่ากับสี่ มันก็จะได้เป็นความน่าจะเป็นที่ x นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ สามจุดห้า นั่นเอง ซึ่งนอกจากตัวนี้นะคะ จะได้ค่าเท่านี้ยังได้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ p ที่ x มากกว่าห้า p ที่ x มากกว่าห้าคืออะไร ก็คือ p ที่ x มากกว่าหรือเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นเวลาปรับก็จะได้ค่าเป็นตัวข้างบนนี้เช่นเดียวกันนะคะ นะตัวต่อไปนะคะ ถ้าเราอยากหาความน่าจะเป็นที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่นะคะ ก็จะคือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่ เอาสี่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าปรับค่าออกมาก็ต้องมาจบที่ตรงนี้ ซึ่งก็คือเลข สี่จุดห้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่ปรับแล้วนะคะ ก็จะได้ p ที่ x นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่จุดห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราเขียนว่า p ที่ x น้อยกับน้อยกว่าห้ามันก็คือ p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่จุดห้า ซึ่งก็คือตัวบนนั่นเองก็จะปรับออกมาได้ค่าค่าเดียวกันคือตัวนี้นะคะ ลองดูแบบเป็นช่วงบ้างนะคะ ถ้าเป็นช่วงครูอยากหา x นะคะที่มีค่าตั้งแต่ สามถึงห้า นะคะ ตัวนี้คือตั้งแต่ เพราะว่าเอาหัวเอาท้ายนะคะ ตั้งแต่ สามถึงห้า ก็คือตัวสีน้ำเงินนะคะ ตั้งแต่ สามถึงห้า เพราะฉะนั้นครอบตัวสีน้ำเงินนะคะ ก็จะได้เป็นตัวนี้ สองจุดห้า จนถึง ห้าจุดห้า นั่นเองนะคะ แบบนี้ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราเขียนว่าเราอยากหาความน่าจะเป็นที่ x ตั้งแต่ สาม แต่น้อยกว่า หก ก็จะได้ค่าเท่ากับตัวบนเหมือนกัน หรือ x มากกว่า สอง แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า หรือ x อยู่ระหว่าง สอง กับ หก ตัวนี้คือระหว่างนะคะ ระหว่าง สอง กับ หก นะคะ ซึ่ง สี่ ตัวนี้ก็จะได้ค่าเหมือนกันก็คือได้ตัวนี้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นที่หนึ่งนะคะ ปรับค่าก่อน ปรับค่าแล้วนะคะ จึงเอา x ตัวนี้ไปลบมิวหารด้วยซิกมานะคะ ต่อไป เราก็มาดูตารางสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นตารางของการแจกแจงแบบ F นั่นเอง ตารางที่ หก นะคะ ที่เขียนไว้ว่านะคะ critical value of the F distribution ซึ่งตาราง F ตัวนี้จะแตกต่างจากทุกตารางเลยค่ะ เนื่องจากมี degree of freedom สอง ตัวนะคะ ค่าความน่าจะเป็นที่เราอยากหาคือ alpha เนี่ย ก็จะอยู่ที่หัวตารางเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะหา alpha ที่แตกต่างกัน เราต้องไล่เปิดแต่ละตารางดูนะคะ มีหลายตารางมาก แล้วก็ degree of freedom หนึ่ง ก็จะอยู่ที่แถวที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ degree of freedom สอง ตัวนี้ก็จะอยู่ที่คอลัมน์ที่หนึ่งนะคะ เวลาดูอย่างเช่นเราอยากหา f ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ degree of freedom หนึ่ง เป็น ห้า degree of freedom สอง เป็น สิบ เราก็จะได้ degree of freedom หนึ่ง ตัวนี้ ห้า degree of freedom สอง สิบ นะคะ ลากมาเจอกันก็จะได้ค่า สามจุดสามสาม นั่นเองนะคะจากนั้นถ้าเราอยากจะหา f ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า อันนี้ไม่มีนะคะ อัลฟาที่มีให้นั้นก็จะมีแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะคะ แต่จะไม่มีพวก ศูนย์จุดเก้าห้า ศูนย์จุดเก้าเก้า ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะได้ค่านี้มาต้องใช้สูตรช่วยนะคะ เช่นถ้าเราอยากจะหา f ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า degree of freedom ห้า กับ สิบ เราจะต้องใช้สูตรก็คือ หนึ่ง นะคะ หารด้วย f ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็สลับที่ degree of freedom เป็น สิบ กับ ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปิดที่ตารางเดิมนี่แหละค่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็ degree of freedom หนึ่ง เป็น สิบ degree of freedom สอง เป็น ห้า นะคะ ก็จะได้ค่า สี่จุดเจ็ดสี่ นะคะตัวนี้ ซึ่งก็จะส่งผลให้ค่า f ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นั้นมีค่า ศูนย์จุดสองหนึ่ง นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นทั้งหมดของบทที่ สี่ นะคะ ครูก็หวังว่าตัวสรุปเนี่ยจะทำให้เราเห็นภาพรวม เราจะได้ไปดูว่าในจุดไหนบ้างที่เรายังไม่เข้าใจก็จะได้ไปเจาะดูในวิดีโอแต่ละอันนะคะ งั้นวันนี้ก็สวัสดีค่ะ